บ้านบ้านชินับให้นี่ หนึ่งสองสามฮึบเออพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปออกมาเมื่อนี่กะ วานแฮ อยู่ในหนองพี่น้องเอ้ยออกมาเอาปลาเมื่อกินแรงเนาะพี่น้องเนาะปลาในหนองหน้าสะดวงนี่แหละพี่น้องเอ้ย พร้อมกับบรรยากาศลมหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย เออเตอ กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะเบิดสมองสบอน ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ออกมาให้มาหน้ามาเอาปลาพี่น้องเอ้ย้
งอทางนั่งที่แบบ อู อู้
ทั้งเจ้าอัน <laughs> เจ้าอัน
ปลาเค็งบ่อ้ายว่าเลย
นั่นกับบ้านแหงมปลาอยู่ตอนพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันเลยเนาะว่าสิได้บ่
ปลาบัวพอจานว่า
น้องปลา ไงกวงเติบพี่น้องเอ้ย มางุมแหเกมกันแล้ว หนาวซ้ำพี่น้องเลย แต่สะดวงก็ไม่ได้ลงหรอกเนาะแต่รอเก็บปลาอยู่เทิง <laughs> เราเริ่มจังแล้วแต่น้อย
เดี๋ยวน้ำลงน้ำเย็นพี่
เห็นแล้ว
พ่อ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 
ลากเอาไข่เรียกว่า ลมซ้ำพี่น้องเลย จักสิได้จักโตเลยเนาะมันหนาว นองก็เพราะว่านองมันก็นองยาวพี่น้องสั้นแน่มันบ่แม่นนองเนินเนาะ กับนองเนินน่ะเอาสบายอยู่
ลงมาพี่น้อง ตรงม่วงสตอก็เป็นดอกโลกโลกพี่น้องเลย แหม บ่พ่อซ้ำเนาะบาทแรกเนาะ
บ่ถึกซ้ำบาดนี่ จะได้กินอยู่บ่เนาะ ทางลุงเพิ่นก็มาเลย
โง่อยู่ขึ้นน้อยขึ้นใหญ่พี่น้องลงดูบ่ลงเพิ่นว่าเพิ่นหากออกมากินนี่ เบรกดีห่วมอยู่เนาะ
<laughs> มันหนาวอะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เราลงยามนี่เนาะกะ
มื้อนี้ซอง
จะรู้แรงแน่พี่น้องเอ้ย
ซองดางพี่น้องเลย ฮู้ว่าสิได้
เล่นเฮกันเลย เป็นอาปาที่เห็นเด้ เช็ดแปลงไข่แล้วมีพืชแปลงเป็นไข่แล้ว แต่ถ้าขนาดผู้ไปรงกับพี่น้องอยู่เพิ่งยัง หนาวเย็นเลยบ่อยสมบัติผู้สิลงน้ำเนาะ หนึ่งสองสามฮึม ทั้งพี่ค่ะไอ้เต้ยสบายดีลูก สบายดี พี่ทั้งพี่กับพูนนั่งถารอเก็บปลาไอ้ต้าสบายดีลูก
นั่ง
สบายดี
หนุ่มมืองามเลย
สบายดี
มายังมือนี่ บอกกันไหม มายังมือ
ตึกปลา
มาตึกปลาเลยยิงลูกแขวนะยิงลูกฮะเอองามแท้
ไปงาม
ยังบ่งามน่ะ
ข้าวเวียน
แค่เพียง ชิได้เอาจากโต๊ะปลามือนี่ ฮะ เอาโต๊ะมือกินมือนี่
ว้า
<laughs> พี่น้องเลย เย็นแล้วเนาะ นั่งถ่ารอเก็บปลาพี่น้องเลยปลาพูตึกรถนาสั้นมาบื้นผู้เอาพุ่นกระบาลเลย <laughs> เกลากเอา
เสื้อฉมวกน้ำหนาวอ่ะ หนาวอ่ะตา นั่งเหรอ ไปกอดนะ กอดนะ
มื่อนี้ก็
กินต้มเป็ดแทนมาจ้ะ
มา
กินต้มไก่ไป
มา
กินตำหุ่งนะ
มา
กินว่าสมงัว
มา
กินว่าสมกระทาน
มา
ไปเก็บกระทานกินไป
มา
ไปปะ
มา
มืออื่นก็กวนปลา ร่วมพี่น้องเลย เพราะว่าบุญกองเขาเนาะมือ มือเปิดประตูแล้ว
เดือง
อึบบ้านอึบอึม แต่ละคน นั่งถ่ารอเก็บปลา
ด้วย
เป็นตาได้กินว่าติบ่
ด้วยว่ามือแบบนี้
มา
มีบ่เงินไหน
มามี
มีเท่าไหร่ มีมีเท่าไหร่ มีจักละ มีเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นั่น
โอ้ ตัวใหญ่แล้ว โอ้ตัว ปลายังหิไปเก็บลูกโตตา
ไปเอาไปเอาตะเตอร์ตะเตอร์ไปเอาฮะ ได้ข้าวเมาอีกแล้ว ได้ข้าวเมาอีกแล้ว
ไปเก็บมันแพร่เด้อ
เอ้ยให้ลุงแกขึ้นให้ลูกให้ลุงแกขึ้นให้ ให้ลุงแกขึ้นเทิงโคกให้พี่
ได้ตัวหนึ่งได้พี่น้องเลย อ้าวพูดยังไงนะ พูดนะโอ้ตัว
คอยบ้าน ให้เฮาก็ได้ตัวน่ะเช้าไว้ดอก ฮะ
ไอ้โตเก็บเลิกเด้อ
ตะเตอร์ตะเตอร์หูข้างล่างก็ยืน
เก็บเอาเก็บเอา
เจ้าบอกแม่
เอามาเอามา โอ้กลุ่มปลาอยู่เก็บมากมา โอ้บุได้ซ้ำบุเม็ดซ้ำไปซ้ำเอามามามาใส่คู่กระถางไว้นี่
นั่นแหละ
ย่อทำย่อบังย่อกัน
ย่อบัง
โอ้
ลูกคอยลูกคอย
ครับ
ถอกลงรถมันน่ะสิ เอาใช้ของดูถักทางแล้วไปยังโปเก็ตนี่แกอ่ะ ถอกลงมา มีข้าว
เชื่อลูกเชื่อเชื่อ
ถอกลงรถถอกลงใช้เบิดห่านห่านห่านถอกลงเลย อืมอืม อืมอืม นี่พี่น้องไอ้ได้ชามโตเลยนี่
แม่นบ่สามสี่เด้
สี่โตป่ะ ตือพอเก่า
เบิด เบิดเลย เบิด
อึบหุ่น
มามาพี่ตา
เฮ้ยโอ้ค่ะ
ตา มาพี่
ป้า
ตกได้เลยตกได้อะตกได้
มามาเบิ่งในแขวเหียนนะ
อันนิ่ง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 
มาเบิ่งในแขวบ่งามเหียนนะ
ถ้าเบิ่งลุงเอาปลาใหญ่เด้อเบิ่งลุงเอาปลาใหญ่ขึ้นมาเด้อ
อ่ะ เฮ้ยไม่นี่ก็เสียก้น
เห็นว่าปลาใหญ่กินนี่น้องตาตา
เสียเซลอยู่พี่น้องเลย
เห็นว่าปลาใหญ่กินนี่
ผู้ถ้าลอกเก็บเอาเสียเซลทึง
อ๋อจะเล่นปลาปลาใหญ่มันนุ่งบ่กินนี่นะ
ทึงคันเนาะทึงเนาะ
โดยเด้
เราว่าเล็กๆดิ
อาปูอยู่หนองน้ำรดนาวสั้นมันบื้น
เล็กๆเองเหรออืมมันไม่ใหญ่
มันเป็นใหญ่ที่ลูก
หมาใหญ่
ถ้า
ตั้งปลาใหญ่ขึ้นตั้งอยู่ในเด็กเด็ก
จะคือว่าเป็นที่เหยนี่ เบิ่งแขวนะคือขาวแท้แขวนะ นั่งเฝ้าเก็บปลา
เออ
นั่งเฝ้าทั้งว่างว่างอยู่พี่น้องเลย
ยุ งยุง
ถ้าเราเก็บปลาดิ
สั่งไปเรื่องเพื่อนนะ
ปืนยังไม่ทูใช่ปะทูไปอ้าปะทูใช่ของชาวนี่ ไปไปไปข้างบนไปผู้น่ะลุงพ่อแล้วผู้น่ะ เออลุงพ่อแล้วตัวใหญ่แล้วผู้ทะเลาะเก็บอีกเด้อ ห่านใช่ บดเด้อพี่น้องเลย
บ่ได้มือปวดแรงบ่เนาะ
บรรยากาศทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลยยามฤดูแล้งเนาะ ต่อเพื่อนยังกะห่าวยังไปเบิดเลยพี่น้องเลย อย่าแกล้งลงอย่าแกล้งลง
เย้ ฟ้า แกงดูสีฟ้า อยู่นั่น
เฮ้บตัวใหญ่เฮ้บเฮ้บอู้ ป้าผู้หนักขาบนเบิ้นอยู่
มัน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 
ห้าวขึ้นมาเราไปยัง
วิดบ่วิดบ่
ว่าเราเคย โอ้ แม่นี่เหรอพี่แม่นี่เหรอพี่เอาโอ้ยเอาแม่ ใช่
เจอบ่
เฮ้ยเนาะ เราหักคอเลยวะ
มาให้กระทางมาให้กระทางมา เกือบนอนเกือบบ่เห็นกินนี่ อ่ะหิวไปหิวไปไม่เคยจอนผู้ อย่าเช็ดเสือแล้วลูกเด้อ
ปลาปลายังปลาคอ
ปากหิวไปหิวไป
นี่โอ้โอ้ยอยู่นี่โอ้ แล้วคือมันแต่ปลาคอแท้นี่ เออแม่จอนมักแต่ปลาคอแท้นี่บอ ถึงแต่ปลาคอแล้วเพิ่นนะ นี่นี่
กำเอากำเอาลูกอย่าไปเสือมันเข้านะ
ผู้เพิ่นแทกทางแม่จอนผู้
พ่อใหญ่พ่อยังมักจ้ะลูก อย่ามากันมาจับไปบ่บักคอเลย
ไหม โอ้ย
มันยังอีกได้บัดนี้เราจับบ่ได้บักคอ
ปลาความเห็นเฮง
ปลาคอเห็ดแห้ง
บักคอเห็น
พ่อจอนี่มาแต่ปลาข้อพ่อจอนี่ ใส่ของหรือว่าใส่กระทังใบหมูมันเนี่ย
ปลาข้อ
ไม่ใช่ที่ส่งเถื่อน มาแล้วเคยออก
ปลาใหญ่เดี๋ยวนี้
ตัวเดียวเลยพ่อก้อยแบบจังดิ ผู้ผู้เรามาออกผู้ไม่ได้อยู่เล่ามาหมอออก ผัดเล่าละออกออกผู้พัดไม่ได้อยู่มาหมอออกมาตาเลยนะ นั่งค่ะเอาไปนั่ง
บานี้บาอือ
ตำปลาปากว่า
ในล้างมือเด้อเด้อ
อ้าว
ให้เอา ไปกุ้มไปกุ้ม ไปช่วยกันช่วยกัน
จะรักลืมมันว่างเห
เออ แจกลืมเด้อโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ใหญ่ดูนี่ เฮ้ยไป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  โอ้ ฮัน โอ้หิไป
ยันเมนเนี่ยวะ
มาตำแข้งตะน้อยกินจัก ใช่ใช่เฮ้ยใช่กุมช่วยกัน พ่อปลาใหญ่พี่น้องเลย
ตำเพียงเจ้าได้ตัวน้อย
ตำแต่น้อยกินนี่ไปจักบ่ ตายเนาะ ลงมาตกตกน่ะเปิดกลุ่มปลาใหญ่ไปนะ มันสัตว์ตำโอ้ โอ้ มันฆ่าเฮบ่
บอกเลยค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เห็นว่ากินนี่ครับ เออตัว
ตัวใหญ่
บเวนใช่
บ่ได้ซ้ำ เอามันเต้นกินนี่จ้ะโอ้
เต้นอยู่นอกได้น่ะ
เออ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เนี่ยตัวตำตัวน้อยนั่น ย่อยย่อย แบบไรย่อยน่ะ
เอ๊บหนึ่งสองสามหึม งมบะนี่ ปลาตัวใหญ่เลย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เดี๋ยวมันก็ถือเดี๋ยวมันก็ตามอีกแหละงูไปงูมาอยู่นี่
ไปแล้วไปไปแล้ว
เออนี่กะเออโอ้มันยังใช่นี่ใช่
ตายก็สินพลาด
เออคือไตคือสีชันพ่อปลาหรือว่านาวฮะ
เฮ็ดกันข้ากระต่ายก็เลยอยู่แท้
ใช่ เอาแล้ว
ออกแล้ว
ว้า
เอาแม่เท่านั่งทลาย
เท่าใจ
เท่าจอย
เฮ้ยใช่ ออกบ่
บังงุมมุดก็กลัว ได้บ่ ได้บ่
ปลากำลังนั่นพี่น้องเลย
รุ่นเลย เอาโต๊ะ
ใช่
บ่ได้ครับ จะตายมันช้ำมันน่ะ
เออ
มันตายเลย คือช่วงแท้เนี่ยคือเงียงหูเต้นข้างเดียวแท้บ่
ใช่ อ่านะ ผลเนาะ
ไม่หูหู
ใช่เฮ็ดว้าวป้าเตอมันสิไปใช้ ป้าพี่น้องเลย ตัวบักไง พี่ไปเอาพี่ไปเอาอย่าไปดึกแกงไง <laughs> ตามแนวพี่น้องเลยตามแนวบัดนี้ โอ้พี่น้องเลย แกงแล้วที่บอก เราบอกแกงแล้ว ป้าตัวบักไงใช้ย่อบังลูก
โอ้
โอ้ตะ
น้องตาตาถือปลาบักไงลูกเลย
แพ้ถึงอ่ะแพ้ตึกบ้านถึงตัวนี้ ฮะ
ไปหิมาหิมาหิมา
ขี่ไหมมามาใส่กระถางไว้
ถือเพียกระทางไปไปไป
โอ้ลุงบ่
น้องว่าไรนะลูก
อ๋อตัวพี่น้องเลย
ทั้งลูกทั้งหลานก็หุ่มเชี่ยวอยู่พี่น้องเลย
เขาไล่บอกกระทางอ่ะ มันสิเขาไล่บอก
กวดจะถือปลาเนาะ
โอ้โอ้แม่แม่โอ้
เออมาเที่ยวมาได้เนาะนี่
<laughs> มันเข้าไปล่างเด้อล่างมือเด้อ พุ่นน่ะแล้วกูมันยังใส่ตานะพุ่นน่ะ
โอ้
อืมพี่น้องเลย
ใส่ใส่ไล่เด้อบ่
มิน มิน
ฮึม
ไปเลย ลงไง ลงไง น้ำน้ำน้ำนี่
น้ำน้ำ
แล้วห้าบ่ง่วงไงท่านตานั่งก็จักได้เห็นฉันก็มือคัดหลังย่างหวนอยู่หรอกอะแถวแล้วคู่อะไร
เอาป่าย่ำ เย็นอากาศหนาวพี่น้องเลย
แกยังเสือน่ะนุ่ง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 มันหนาวแก้แก้ดอกแก้ดอก
สั่นมันบื้น
วัวอะไร อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยพอแล้วหิมะหิมะ พอแล้วพอแล้วเฮ้ย ตัวใหญ่ว่าคือน้อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยาเป็นปลากระเพาะนะ
มันมันจับทันอยู่
จับทันสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวอู้มาได้เรานี่เฮ้ยไม่ไม่เอาเอา เฮ้ยกำกำโอ้ตกไง
ถือขึ้นมาตาตามถือขึ้นมา ไปถือไปถือไป
ให้ไปให้แม่จอนุ
ถือไปถือไป
โอ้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 
กำเอากำเอา
เฮ้ยเอา
เอาเอาดิ
เอาเอาแม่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 จะไม่ได้กินเลยเนาะ
พี่พี่พี่กำหัวลูกกำหัว
ยอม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 ชาวบ้านเนาะ
หอดน้ำไปได้
มาน้ำดิ
ไปแล้ว
ไล่ยี่
ไป
ตัวใหญ่พี่น้องเลย ยังไงนะโอ้โอ้สารพิษ
พี่น้องเลยใช้เนี่ยลอยลอยลอยมาอยู่ฟู
ป้าเกือบต่อลานพี่น้องเลยสารพิษไง
มาใกล้ลูก
โอ้ งมงมงมมันนี่
ตัวได้เหรอ
คำตอบกี่เนาะให้จะได้ผมได้อยู่โน่นนะ
ฉัน
นี่ตัวนี้พี่น้องเลย มานฮึบ งมงมลองงมโตตะลองงมลุง
บอบอ
ฮึบไพ่สิมานบัดนี่ สิถือของไพ่หนึ่งสองสามฮึบ มาลุ้นกันสิถือมันเฮตัวใดพี่น้องเลย มาลุ้นกันว่ามันสิตามเฮตัวใด โอ้ มาแต่ปลาข้อนี่โอ้ยตาปลาข้อนี่เนาะ
งานประคออีกเลยเราเนาะ
มาแต่ปลาข้อเพิ่นนะ พี่เป้านู่นนี่ มาแต่ปลาข้อเพิ่นนะ
นี่ตัวใหญ่อ้า
ว้าวสิได้กินอยู่บ่เนาะ
เราเราหนาวแล้วเราหนาว แขนเพี้ยนเลยแขนแล้วกัน
มาแต่ปลาข้อคู่มาปลาข้อดิ แถวนั่นแหละ เออลงนั่นแหละ
หมอนั่นแหละ
เนิร์ดของคนนี้
ป่าเด้บักใหญ่กำอยู่ช่วงว่าถามว่านี่กำอยู่
พูดโอ้พูดทางพุ่น ทางพุ่นเราปั๊มมาปลาแล้วพูด
บ่เห็นมันดิ้นเขาก็ยุ่งน่าจะเห็นมันว่าตัว
โอ้ย โอ้ย
เราเห็นเราเห็นดิ้นเขาก็ยุ่งเข้ามา
อีกูเมากูเมา ปอพี่น้องเอ้ย ปลาข้อว่าเต้นกินนี่
อยู่วันไหนมันหก มันมันออกได้มันหก
ปลายังไงกินนี่ฮะ อันผู้มันแต่ปลาข้อกันนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยว้าวไปซ้ำ ไปงูมังนู่นฮะ เอาเราหักคอมันหน่อยเด้ เหียมาไปไว้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรเนาะสะดวกก็จะได้ จบคลิปไว้ซับนี้กันเด้อเนาะไปพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ออกมาเอาปลาอยู่ให้อยู่หน้าเมื่อกินแรงพี่น้องเอ้ย สะดวกก็จะไปหาผัก เมื่อกินกับแรงผักกระเหลากระเหลาพี่น้องส่วนผักบัวผักหอม ก็ถือว่าได้พอกินนี่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ มันหนาวแน่ผู้เพิ่นตึกกันนี่ ถือว่ามาอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้กินดอกแรงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิขอลำลาไปเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี